มา มาถึงอันแรกที่สุดเลยง่ายๆเลย จุด จุดคืออะไร จุดในทางเรขาคณิตเนี่ย เราจะใช้จุดเพื่อแสดงตำแหน่ง แต่ในชีวิตประจำวันทั่วไปอ่ะ เราก็จะพูดถึงจุดในรูปแบบที่แบบ เออ จุดเริ่มต้นการแข่งขันบ้างล่ะ จุดนัดพบ หรือว่าจุดที่อยู่บนแผนคอร์ดของกีตาร์ เคย เคยเล่นกีตาร์ไหม มันก็จะมีคอร์ดถูกปะ นั่นแหละ ตัวคอร์ดก็เป็นจุดให้เราได้เหมือนกัน ซึ่งแต่ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย จุดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการบอกตำแหน่งให้เรา นี่คอร์ดกีตาร์พี่วาดให้ดูไปอย่างนั้นแหละ หลายคนอาจจะเล่นเป็นเนาะ นี่ก็ประมาณนี้ ก็ใช้จุดเหมือนกันจริงปะ เพราะฉะนั้นจุดของเราก็แค่อะไร นี่แหละ จะใหญ่แค่ไหนก็คือจุดถูกไหม แล้วก็เรามาดูซิ จุดเนี้ยสัญลักษณ์ก็แค่นี้ถูกไหม แล้วก็เวลาเราเขียนชื่อจุดเราก็จะเขียนกำกับไว้เลย อย่างเช่นแบบนี้ ก็คือแทน จุด A แค่นี้เอง เรื่องจุดไม่มีอะไรเลยนะ ว่างมาก น้องๆอาจจะวาดอย่างอื่นเพิ่มเติมลงไปก็ได้ แต่จุดยังไม่มีอะไร เรามาดูต่อ แล้วเส้นตรงล่ะ เส้นตรงเนี่ยก็เกิดจากการที่เอาจุดมาต่อต่อกันถูกปะ มันก็เลยมีความยาวแบบไม่จำกัดเลย แล้วก็เราก็จะไม่คำนึงถึงความกว้างของเส้นตรงด้วย เส้นตรงเป็นยังไง เส้นตรงเป็นอย่างนี้วาดพร้อมกันเลย นี่นี่ใช่ป่ะเส้นตรง แต่เส้นตรงของเราอะความยาวไม่จำกัด ก็เลยทำไมใส่ตรงนี้เอาไว้ลูกศร เพราะความยาวไม่จำกัดไง ใส่ลูกศรเอาไว้จะได้รู้ เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ชื่อนิดนึง ใส่สัญลักษณ์แทนเส้นลงไป ก็คือถ้าสมมุติแบบนี้ ก็จะใส่ชื่อเป็นเส้นตรง เอ บี เราก็จะเขียนแบบนี้นะ มีลูกศรสองข้าง โอเคเปล่า นี่คือเส้นตรงนะ เส้นตรงเป็นยังไงนะ มีความยาวไม่จำกัดถูกปะ ไปเรื่อยๆเลยเลยต้องมีอะไรสองข้าง ลูกศรทั้งสองข้างห้ามลืมนะ ลูกศรสองข้างเลยนะ จดแบบนี้ลงไป แค่นี้เอง โอเคปะ ต่อมา เรามาดูสมบัติของจุดกับเส้นตรงกัน ข้อแรกเขาบอกว่ามีเส้นตรงเส้นเดียวเท่านั้นที่ลากผ่านจุดสองจุด จริงไม่จริง งั้นพี่สร้างจุดสองจุดขึ้นมาก่อน น้องๆรู้จักจุดแล้วถูกปะ นี่เลยจุดนี้กับจุดนี้ จุด x กับจุด y แล้วกัน เขาบอกว่ามีเส้นตรงแค่เส้นเดียวเท่านั้น จริงไม่จริงเนี่ย เส้นตรงแค่เส้นเดียวเท่านั้น เป็นยังไง ที่จะลากผ่านทั้งสองจุดถูกปะ จริงหรือไม่จริง มีได้เส้นเดียวจริงหรือไม่จริง มันก็ได้แค่เส้นนี้จริงไหม มันมีเส้นอื่นได้อีกปะเอียงไปอีกได้ไหมถ้าเอียงไปอีกมันก็มันก็ไม่ผ่านจุดสองจุดจริงปะเนี่ยดูดิเอียงนิดนึงก็ไม่ผ่านแล้วเอียงอีกนิดนึงก็ยังไม่ผ่านเลยเพราะฉะนั้นเราเลยมีเส้นตรงได้เพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นที่จะลากผ่านจุดสองจุดที่กำหนดให้ได้โอเคนะนี่เป็นคุณสมบัติจุดเส้นตรงข้อหนึ่ง ข้อสองถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันแล้วจะมีจุดตัดเพียงจุดเดียวเท่านั้นจุดเดียวเองเหรอ เขาบอกสองเส้นถูกไหมวัด ลากเลยสองเส้นสร้างขึ้นมา ตัดกัน เขาบอกว่าเส้นตรงของเส้นเนี่ยจะตัดกันแค่หนึ่งจุด หนึ่งจุดจริงปะ ตรงนี้หนึ่งจุดถูกไหม จุดตัด โอละกัน แล้วถามว่ามีจุดตัดอื่นอีกไหม ในเมื่อมันเป็นเส้นตรงมันก็จะลากอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วถูกปะมันจะมีทางมาเจอกันอีกมาตัดกันอีกได้ไหมไม่มีทางเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยบอกว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นมาตัดกันเมื่อไหร่ก็จะมีจุดตัดเพียงหนึ่งจุดเท่านั้นแค่นั้นเองโอเคนะ
สู้ๆนะคะ พยายามต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ